เรื่องปอบยายสาตอนที่สามจากตอนที่แล้วก้อยก็ได้เห็นยายของตัวเองกินไก่สดๆในเล้าไก่และก้อยก็ได้แยกที่นอนกันกันกบยายสาเพราะก้อยกลัวไม่กล้านอนกับยายอีกต่อไปมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ฉันกับพี่ชาย กำลังเตรียมเตาเพื่อจะทำหมูกระทะกินกันฉันซื้อเนื้อหมูกับเนื้อวัวเพื่อมาทำหมูกระทะเยอะมากพอหมักเสร็จแล้วก็เอาใส่ไว้ในหม้อใหญ่วางไว้ข้างเตาไฟขณะนั้นฉันเห็นยายสาเดินมาแกแวะเข้ามาในบ้านฉันพอฉันเห็นดังนั้นฉันรีบวิ่งเข้าไปอยู่ในครัว ฉันไม่กล้าเข้าใกล้ยายสาฉันกลัวมากซึ่งไม่มีใครรู้หรอกว่ายายสาเป็นปอบมีแต่ฉันกับก้อยเท่านั้นที่รู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ฉันก็ไม่กล้าบอกใครด้วยฉันทำได้แค่แอบหลบอยู่ข้างเสาคอยสังเกตดูยายสายายสาเดินเข้ามาใกล้พี่ชายของฉัน แล้วแกก็นั่งลงข้างเตาไฟตรงที่มีหม้อเนื้อสดวางอยู่แกเข้ามาร่วมวงหมูกระทะด้วยโดยที่ไม่มีใครชวนแกสักคนเลยแกถามพี่ชายฉันว่าทำอะไรกินกันเหรอพี่ชายฉันตอบว่าทำหมูกระทะปฟเฟ่กินครับพอพูดจบพี่ชายฉันก็ หันไปก่อไฟทั้งหมดสองเตาในขณะที่พี่ชายกำลังก่อไฟนั้นฉันได้เฝ้าสังเกตดูยายสายอยู่ตลอดเวลาโดยไม่กระพริบตาเลยละ่ะฉันนั่งแอบอยู่ข้างเสาอยู่ข้างในครัวฉันเห็นอะไรบางอย่างยาวๆดำๆค่อยๆยาว,ดำดำยยยาวขึ้นเรื่อยๆย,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 ยื่นออกมา จากปากยายสายื่นออกมาจนถึงหม้อเนื้อสดเนื้อหมักที่ฉันเตรียมไว้ข้างเตาแล้วก็ตวัดเอาเนื้อในหม้อเข้าไปในปากยายสาฉันเห็นแบบนั้นแล้วตกใจเป็นอย่างหนะักฉันนึกว่าตัวเองตาฝาดสักพักหนึ่งลิ้นยาวๆดำๆของแกก็ยื่นออกมาอีกยื่นออกมายาวๆ สวัดเอาเนื้อสดในหม้อเข้าไปในปากแกอีกเป็นรอบที่สองฉันเห็นด้วยสองตาของฉันอย่างชัดเจนไม่ได้ตาฝาดแน่นอนเห็นแบบนั้นแล้วฉันก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านห่มผ้านอนคุมโปงตัวสันไม่นึกเลยว่าปอบลิ้นยาวจะมีจริงฉันนึกว่ามีแต่ในหนังเรื่องปอบวิทยสยองซะอีก เจอแบบนี้ใครจะไปกินลงกันละ่ะพอพี่ชายฉันติดเตาเสร็จแล้วเตรียมของเสร็จพี่ชายฉันก็ได้ตะโกนบอกฉันว่าขึ้นไปทำไมบนบ้านเสร็จแล้วมากินกันเถอะฉันจึงตอบแบบเสียงสั่นเครือว่าไม่กินหรอกไม่หิวกินเลยกินเลยพี่ชายของฉันก็ได้เรียกฉันอยู่แบบนั้นหลายรอบ แต่ฉันก็ไม่ลงไปอย่างแน่นอนสักพักใหญ่แม่ก็เลยขึ้นมาดูแม่มาเรียกให้ฉันลงไปกินหมูกระทะแกมาดูว่าฉันเป็นอะไรทำไมถึงไม่ลงไปกินหมูกระทะทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ฉันชอบกินเป็นอย่างมากฉันจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แต่แม่ดันหัวเราะเยาะฉันและไม่เชื่อฉันเลยสักคำเดียวแม่บอกว่าลงมากินเถอะไม่ต้องกลัวหรอกปอบไม่มีจริงหรอกแล้วฉันก็ไม่เชื่อแม่ของฉันเหมือนกันคำพูดที่ว่าปอบไม่มีจริงนั้นใช้เฉพาะกับคนที่ไม่เคยเห็นปอบตัวจริงเท่านั้นแหละทีแรกฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เพราะฉันไม่เคยเห็นหลังจากที่ฉันเคยเห็นปอบตัวเป็นๆลิ้นยาวเสียด้วยจากนั้นมาฉันก็เชื่อสนิทใจว่าปอบลิ้นยาวมีอยู่จริงไม่ใช่มีแค่ในหนังในละครในวันนั้นฉันก็ไม่ได้ลงไปกินหมูกระทะแล้วยายสาก็ไม่ได้กินหมูกระทะเช่นกัน พี่ชายฉันบอกว่าแกไม่ได้กินหมูกระทะแต่แกนั่งเฝ้าพี่ชายกับครอบครัวกินหมูกระทะจนเสร็จแล้วค่อยกลับฉันคิดในใจว่าแกไม่ได้กินหมูกระทะแต่แกกินหมูสดๆเนื้อสดๆที่อยู่ในหม้อใช้ลิ้นตวัดกินไม่ได้ใช้มือกินเหมือนคนทั่วๆไป พูดแล้วขนลุกลุกทั้งตัวลุกทั้งหัวหน่ากลัวจริงๆเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ไม่เชื่อแม้ใครได้ฟังก็ไม่เชื่อฉันเป็นแน่ถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองก็คงไม่มีวันเชื่อหรอกและก็คงไม่มีใครอยากที่จะสัมผัสความสยดสยองน่ากลัวแบบนี้หรอกฉันเริ่มจะทนไม่ไหว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเพราะฉันไม่อยากให้ยายสาเข้ามาในบ้านฉันเลยเรื่องปอบยายสายังไม่จบเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อในคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอสวัสดี